สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดบางตลาดอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
สำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็ มีโอกาสพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดบางตลาดอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวเราจะไปกัน2วัดสำหรับวันนี้ติดตามชมกันให้จบคลิป สำหรับคลิปนี้เราจะอยู่ด้วยกันโดยประมาณ10 กว่านาทีเศษๆยังไงก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple นะครับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ที่เป็นทิวทัศน์ต้นไม้สวยๆก่อนนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสมเด็จพุทธจารย์โตที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณศาลาโบราณของวัดบางตลาด ก็อยู่ที่ริมแม่น้ำบางปะกงเพราะว่าแม่น้ำบางปะกงนี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้าวัดทางด้านทิศตะวันออก วันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและผู้ชม มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดบางตลาดเราก็มาไหว้พระมาขอพรพระ เวลาที่ยังมีเหลืออยู่เข้าวัดสร้างบุญทำกุศลกันนะครับเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไป อย่างน้อยๆนะครับเวลาที่ยังมีเหลืออยู่เราก็สร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆเพราะว่า รายการทำบุญนี้เราทำแล้วเราได้จริงๆใครทำใครได้นะครับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัท ก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง Nasiri Temple ถ้าถูกใจแล้วก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงและอาจารย์นัท เพราะว่าปกติแล้วเราก็ใช้ชีวิตประจำวันของเราก็คือการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาสืบไป หลังจากที่เราทำหน้าที่ภารกิจส่วนตัวเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เพราะว่าปกติแล้วเราเป็นหมอดูโหราศาสตร์ทำนายดวงชะตาแก้ปัญหาชีวิตถ้าใครมีปัญหาใครมีความเดือดร้อนหรือว่าใครมีเรื่องราวต่างๆต้องการอยากดูดวงก็ ติดต่อกับพวกเรามาเรายินดีให้การแนะนำและให้คำปรึกษา ปัญหาชีวิตมีไว้แก้ เพราะฉะนั้นปัญหาทุกปัญหาเรามีทางแก้ให้ทั้งหมด สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ ใต้ฐานของหลวงพ่อทันใจตรงนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ หลวงพ่อ พระพุทธรูปนาคปกแล้วก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่บริเวณชั้นล่างใต้นี้เราก็ นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง Nasiri Temple ตอนนี้ เราก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง หลังจากที่ท่านชมเสร็จเรียบร้อยแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัท ก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดบางตลาดสักพักหนึ่งและเดี๋ยวเราจะเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่โบสถ์โบราณโบสถ์เก่านะครับ ยังไงก็ช่วยกันติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปเรื่อยๆของวัดบางตลาดแห่งนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวต่อจากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่ วัดราชสัทธาธรรม อยู่ที่ เขตอำเภอเมืองนะครับเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปทำบุญไหว้พระไปขอพรพระศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยๆทุกวันนี้นะครับ การทำบุญไหว้พระก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ ตัวของเรานี้มีพละกำลังนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณโบสถ์ของวัดบางตลาด บริเวณด้านหน้าก็ มี มังกรและ พญานาคราชนะครับแล้วก็ด้านในถัดเข้าไปก็เป็นเศียรหนุมานที่จะเดินเข้าไปลอดใต้โบสถ์ ตรงนี้ก็เป็นศาลาโบราณหลังใหญ่นะครับแล้วก็มีโบสถ์หลังเก่าที่อยู่บริเวณด้านซ้ายมือหลังเล็กๆเมื่อกี้นี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณใต้โบสถ์กันก่อนและเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โบสถ์โบราณกัน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าโบสถ์ทางด้านทิศตะวันออกก็มีเศียรหนุมาน อยู่ที่บริเวณทางเข้าใต้โบสถ์เวลาเราจะเดินลอดโบสถ์ก็ต้องไปตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณใต้โบสถ์ก็มีหลวงพ่อพระพุทธรูปนาคปก บริเวณตรงนี้ก็เป็นนาคราชแล้วก็มีพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณตรงนี้เราก็นำเสนอ เพื่อเป็นการ ขอเชิญชวนนะครับให้เพื่อนๆและผู้ชมได้มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญไหว้พระกันที่ วัดบางตลาดแห่งนี้ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณในโบสถ์โบราณไปที่เรียบร้อย สำหรับโบสถ์โบราณหลังนี้ก็ เป็นไม้พยุงทั้งหลังนะครับไม้พยุงทั้งหลังต้นเสาก็เป็นต้นเสาไม้พยุงทั้งหมดก็มี10ต้นด้วยกัน เป็นเสากลมขนาดยาว แต่โบสถ์นี้ก็ เป็นโบสถ์โบราณก็ยังมีการดูแลปฏิสังขรณ์ไว้ในสภาพคงเดิมนะครับ บริเวณด้านในชั้นบนก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานอยู่แล้วก็บริเวณด้านหน้าก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่นะครับเป็นพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่มาก เราก็จะขอเชิญชวนเพื่อนและผู้ชมใครที่มีโอกาสเดินทางชอบไปทำบุญตามวัดก็ขอแนะนำและฝากไว้ด้วยนะครับวัดบางตลาดอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา ถ้ามีเวลาเราก็มาตั้งบุญทำกุศลกัน สำหรับช่วงนี้เราก็มาสู่ถึงวัดที่2แล้วคือวัดราชสัทธาธรรมตรงนี้ก็เป็น หลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เราก็เป็นพระพุทธรูปหลายๆปาง เราก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ชมใครที่มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยกันมาที่วัดราชศรัทธาแห่งนี้หรือวัดราชศรัทธาธรรม เพราะว่าวัดนี้ก็มีพระพุทธรูปอย่างมากมายแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากราบไหว้ มาขอพรกัน เป็นช่วงๆตรงนี้ก็เป็นลักษณะ ระฆังไม้โบราณ ตรงนี้ก็คือไม้กระทุ้งระฆังเวลาผู้ชมเดินทางมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ที่ก็มาตีระฆังหรือว่ามากระทุ้งระฆังเพื่อให้เกิดเสียงดังกังวาน ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นซุ้มทางเข้าโบสถ์ ก็มีปู่ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่บริเวณด้านหน้าสองตน วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ของวัดราชสัทธาธรรมแห่งนี้ ถ้าใครมีโอกาสเดินทางติดตามพวกเรามาพวกเราก็จะขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชม ที่ท่านชอบเกี่ยวกับท่องเที่ยวไปตามวัดทำบุญตามวัด ตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้แล้วส่วนบริเวณด้านขวามือนี้ก็เป็นพระพุทธรูป หลวงพ่อแก้วมรกตปางนาคปก ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธเจ้าเปิดโลก ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารพระแห่งนี้ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาพวกเราจะขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันในคลิปนี้ถูกใจแล้วก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple แล้วก็ช่องที่2ขอฝากไว้ด้วยนะครับนัททาเวลไทยเทมเพิล ช่องที่1 Nasiri Temple ช่องที่2นัททาเวลไทยเทมเพิล พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปเลยนะครับ ติดตามให้กับพวกเราถือว่าท่านมีส่วนร่วมในการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนา บุญกุศลนี้ทำไว้เถอะนะครับไม่ไปไหนแล้วก็ไม่เสียหลายยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีวันนี้อาจารย์หญิงเป็นผู้ถ่ายทำอาจารย์นัทเป็นผู้บรรยาย ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระบรมอาจารย์ที่มาประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นี่ก็คือ พระพุทธเจ้าเปิดโลกที่ประดิษฐานอยู่เราก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสก็เดินทางติดตามพวกเรา มาร่วมบุญสร้างกุศลกันที่วัดแห่งนี้ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆก็ เป็นสถานที่บริเวณด้านหน้าวัดตรงนี้ก็เป็นซุ้มทางเข้าหน้าวัดอีกซุ้มหนึ่งที่ทำโชว์ไว้สวยๆเรียกว่าวัดราชสัทธาธรรม ตอนนี้เราก็มาที่พระพุทธรูปแกะสลักจากปูนหินอ่อนนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวัดสำหรับเพื่อนๆผู้ชม สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสอยากมาเที่ยวก็มาได้ทุกวันเลยนะครับเราก็ขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นำร่องไว้ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันถ้ามีโอกาสก็จะได้ติดตามพวกเรา มาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานทำบุญใช้หนี้สงฆ์ ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าทำบุญซื้อกระเบื้อง หรือว่า รายการบุญต่างๆ จะเป็นรายการบุญถวายสังฆทานประจำวันก็ถ้ามีโอกาสก็มากันเลยเราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่เอาไว้ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันตรงนี้ก็เป็น ลานพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์จะมาน้อมสักการะบูชาขอพรหรือจะมาบนบานศาลกล่าวก็มากันที่ตรงนี้มากันได้ทุกวันที่วัดราชสัทธาธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อน ถอยหลังมาพบกันอีกช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะเพิ่มกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ